นักแสดงจากเรื่อง KinnPorsche
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
KinnPorsche The Series
KinnPorsche The Series
ดังมาก
ดังระดับเอเชีย
เอเชีย
ทัวร์กันตลอดเวลาถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
ครับผม
ก่อนอื่นเลยแนะนำตัวก่อนนี่เป็นอีกสี่หนุ่มที่เพิ่งเคยมารายการของเรา
ใช่
อ่ะให้น้องๆแนะนำตัวเลยครับ
แนะนำตัวทีละคนฮะ
สวัสดีครับผมผมต๋องธนายุทธนะครับ
สวัสดีครับ ผมบาร์โค้ดครับ
สวัสดีครับผมบาสครับ
สวัสดีครับผมจ๊อบยศธรครับ
อ๋อ
ครับ ต๋องบาร์โค้ดบาสแล้วก็จ๊อบ
นักแสดงจากเรื่องนี้ทุกคนนี่ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงมากๆขอบคุณครับ
มีชื่อเสียงสิว้าวสิเพราะว่าอะไรรู้ไหม ต้นเดือนคือเขาเพิ่งจะขายบัตร Be On Cloud New Year Party ไป
ใช
หนึ่งนาทีหมดไปเท่าไหร่ลูก
่
ห้าพันใบครับ
ห้าพันใบครับ
ปรบมือสิรออะไร
หนึ่งนาทีเหรอ
จริงๆ หนึ่ง
ใช่คือผมว่า
ห้าพันใบ
นาที
ไลฟ์ไลฟ์ขายอยู่ด้วยจริงๆแล้วอ่ะในระบบอ่ะมันไม่ได้แค่หนึ่งนาทีนะพี่
ตอนนั้น
มันเป็นสามวิครับ
จริงๆคือเราเปิดขายตอนเที่ยงครึ่ง แล้วก็ผ่านไปสามวิหมดแล้ว
สามวิหมดเลย
หมดแบบหมดเลยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเขาน่าจะแบบเข้าระบบแล้วเรากดจ่ายตังค์อ่ะพอเราห้าสี่สามสองหนึ่งเปิดระบบแล้วก็กดจ่ายตังค์เลย
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตพวกเราฟรีแล้วสามนาทีจะได้ไหมวะ
เฮ้ย
ฟรีคอนเสิร์ตตั้มซานิสามนาทีกดบัตร
สามเดือน
เออ
สามเดือน
พี่ให้โปรโมทล่วงหน้าเลย
พี่ตั้มพี่ซันนี่กดดัง
สามเดือนกับการโปรโมทเรื่องหน้าอีกสามร้อยรายการ
ใช่ก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
ก็ยังไม่เท่านี้
ต้องบอกว่าในฐานะที่วันนี้น้องๆมารายการเราครั้งแรก
ฮะ
ถูก
เชื่อว่าคุณผู้ชมทางประเทศเนี่ยรู้จักน้องๆดีอยู่แล้วแต่เราเองพิธีกรสองคนอยากจะทำความรู้จักกับน้องๆมากขึ้น
จ้า อยากพี่อยากจะลึกซึ้ง
แต่คนนี้ไม่ได้เลยต้อง
มาทำไมเพราะอะไร
น้องยังเด็กอยู่ครับ
ปกป้องนี่น้องน้อย
น้องยังเด็กพี่น้องยังเด็กน้อง
อ๋อน้องน้อย
น้องยังน้อย
น้องยังเด็ก
น้อง
อยู่
แล้วทำไม
น้อย
ต้องกลับบ้านไปกิน
เราถึงทำไมเราถึงรู้ว่าน้องน้อย
พี่ยังรู้เลยว่าน้องน้อย
หลายคนคงคิดว่าอายุเหรอเปล่าน้อยจริงๆเออ
เออ
อะไร
มาทำความรู้จัก
เราจะทำความรู้จักพวกเขา
หลังจบ World Tour ทุกคนจะต้องเรียกหาบาสจริงไหม
คือว่าบาสเนี่ยปกตินะพี่เขาเป็นคนที่ไม่ปาร์ตี้แล้วก็ยังไงไม่รู้อยู่ๆไป World Tour เนี่ยทุกประเทศอ่ะเขาจะมีความแบบ
กระตือรือร้นเป็นพิเศษ
กระตือรือร้นอ่ะเป็นกระตือรือร้นเป็นพิเศษในการอยากปาร์ตี้เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไปกับเพื่อน
อ่า เออ
แล้วเราก็ไปกับทีมงาน
แล้วเราก็นอกประเทศด้วย
ใช่ทีนี้ก็คือ
ไม่มีใครรู้จักเราแล้วอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปท้าเขาไว้เยอะทุกคนก็ตามหาแต่บาสตามหาแต่
เออ
ไม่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 ผมไม่ได้ไปท้าใครเลย
บาส คุณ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 ไปท้า
คุณอะไปท้าเขาไว้เยอะ
ไม่คือพี่ผมอธิบายก่อนคือ ก็ทุกคนก็จะแบบดื่มแหละดื่มกันเพราะว่าอายุก็แบบเยอะ
เออ
เอ้ยทุกคนอะไร
กันแล้ว
อ่า
อามายกเว้นน้องคนหนึ่ง
เอามา
อ่
ยกเว้นน้องคน
อ๋อโอเ
า
ทุกคนก็จะดื่มกันแหละเวลาแบบมีคอนในไทยแบบจบคอนในไทยเขาก็จะดื่มแบบปาร์ตี้กันแต่
ค
ปาร์ตี้
ค่ะ
ว่าผมอ่ะในไทยผมจะไม่ค่อยกิน
ฉลอง
เพราะอะไร
เพราะว่าผมรู้สึกว่าคือผมเคยกินเคยกินตอนเด็กไปกินที่ร้านเหล้าแล้วก็กินแล้วก็อ้วก แล้วอ้วกแล้วเราก็มานั่งกับตัวเองแล้วเรากินทำไมวะ
กินเข้าไปทำไมกินแล้วอ้วก
เออ
ใช่กินแล้วก็อ้วกมาแล้ว
คนเรากินแล้วต้องเอาออกลูก
ไม่มันกินแล้วมันรู้สึกทรมานผมก็เลยไม่กิน
ไม่กิน
แต่พอไปต่างประเทศปุ๊บท้าทุกคนเหรอ
ไม่เชิงท้าก็ก็คือพอไปต่างประเทศปุ๊บเพื่อนว่าเฮ้ยกินดิกินโอเคเรากินก็ได้เอาเรามาเราไปต่างประเทศแล้วเอากินก็ได้ก็
เออเออ อืม
เราก็เดินเลยเอ้าใครเมื่อกี้ใครใครชวนนะโอเคเจอกันเดี๋ยวเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
ชนชนนู่น
อาจจะมีแบบว่าหลายปัจจัย
อ่า
อ่า
แต่ถามหน่อยสมมุติเรากินที่ต่างประเทศไอแอลกอฮอล์ไอตัวที่เราเคยกินเนี่ย
ครับ
ที่ไทยเนี่ย มันก็ไปอ้วกที่ต่างประเทศด้วยไหม
ก็เมาเหมือนกันเอาต่างประเทศคือไปนอนข้างถังขยะเลยครับ
แต่ก็แต่ก็เฉพาะที่ต่างประเทศไหมที่ไทยถ้าเกิดที่ไทยบอกอาบาสเจอกัน
เฉพาะเฉพาะ ก็ไม่ไป
ไม่ไปไม่ไปไม่
อ๋อไม่ไป
ไม่ไปไม่ไปไม่
ไปไม่ไป
อ่าข้อต่อไปจ๊อบชอบดึงหูบาร์โค้ดจริงหรือไม่
ไป อ่าจริงครับมันชอบแกล้งน้อง
ทำไมอ่ะทำไมโดนดึงหูอ่ะ
ผมบอกไว้ตลอดเลยว่าพี่จ๊อบอย่าดึงหูเยอะเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน
หมั่นไส้
อ๋อ
เหรอ
คือคือน้องเป็นคนที่หน้าหมั่นไส้หน้าหมั่นไส้แบบ หน้าแบบ
มันเคี้ยวไหม
หมั่นเขี้ยวแบบ
เคี้ยว
ขอสักหน่อย
ดึงดึงขนาดไหนดึงเบอร์ไหนดึง
มันไส้
เฮ้ย
เบอร์ไหน
เฮ้ยแบบ
แกล้ง
ดึงปกติ แบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อ๋
โอ้ยแรงแรงอยู่แรง
แรง
อ
อยู่แรง
โอ้ยโอ้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้ผมไม่ได้แบบ
เออ
ไม่ได้บิดแต่ว่า
ด้วยด้วยด้วยน้ำเสียงของน้องด้วยอ่านอ่านพูดพูดให้พี่ซันนี่ฟัง
โอ้ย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 อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะครับครับครับ
อืม
อ่าน้ำเสียง
อ๋
น้องเป็น
ไม่
เขาจะแบบอ่านิด
อ
แต่ว่า
หน้า
นึง
ก็แกล้งเล่นกันเฉยๆ
แย่
แล้วเสียงเราเป็นยังไงเวลาดึงเนี่ยลองดึงอีกทีสิ
ครับไม่มี โอ้ย
ลองดึงพี่สาวพี่
พี่สาวนี้
อ๋อโอ้ย โอเคนะ
เอาไปฟังลูก
<laughs> อย่าไปฟังอย่าไปฟัง
นี่รายการอะไรเนี่ย
แต่ด้วยความที่แบบว่าเขาเป็นน้องน้อยเนาะบาร์โค้ดคุณมีคนเปย์ทุนการศึกษาจริงหรือไม่
อ่า ไม่
อุ๊ย เอาแล้ว
ไม่ก็เป็นแบบของขวัญวันเกิดอะไรอย่างงี้เองครับมัน
จริงหรือไม่จริงหรือไม่
จริงครับจริง
เป็นทุนการศึกษาเลยเหรอลูก
ไม่มันเป็นแค่แบบเงินเล็กน้อยๆจากแฟนคลับมาให้
เคยมีแฟนๆอ่ะเขาแบบเขาพิมพ์เขาเข้า space ในทวิตแล้วเขาบอกว่าเนี่ยถ้าบาร์โค้ดเข้ามาใน space เนี่ยโอนให้แสนหนึ่ง
แล้วเข้าไหม
แล้วแล้วเขา
เข้า
เข้า
แต่ผมเข้าไปแค่สองวิแล้วก็ออก
แล้วแล้วเขาโอนจริงป่ะ
แล้วได้ไหม
ไม่ได้
เอาเหรอ
น้องน้องทวงเรานะใครพูดไว้น้องทวงเรานะ
เออ
ข้อต่อไป
เขาบอกว่ามีคนในเนี้ยหนึ่งคน friendly มากไปทุกประเทศก็มีเพื่อนทุกประเทศคนนั้นก็คือต๋องจริงหรือไม่
จริงครับ
มีเพื่อนทุกประเทศ
ไม่ใช่มีเพื่อนทุกประเทศมีเพื่อนทุกจังหวัดด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้คือจะมาให้ในแบบแบบรูปแบบช่างกล้องมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปต่างประเทศก็คือ
แล้วยังไงแล้วมันผิดยังไงการมีเพื่อนไม่ผิดใช่ไหมพี่
เออใช่
เออก็ไม่
เออเออ
ใช่
ไม่ผิดแต่ว่ามีทุก
แต่เขาสงสัยไงเขา
ผมก็ยังไม่ได้ว่าเลยเลยผม
เนี่ย
สงสัยว่า
ไม่ได้พูดเลย
พี่นี้พี่ต้องมามีทุก ตำบลเลยหมู่บ้านเลย
แล้ว
ของพี่เนี่ยของพวกเราเนี่ยเรียกมีเพื่อนทุกจังหวัดอันนี้เขา
เหรอ
เออ
มีลูกค้าทุกจังหวัด
เอาลูกค้าเหรอ
ใช่อีกอย่างหนึ่งอันนี้อีกอย่าง
ได้ได้ได้
ใช่ไหมพี่ไม่แปลกใช่ไหมเออไม่
ไม่แปลกถ้า
ไม่
แปลก
ถ้าถ้ามันพูดขนาดเนี้ยหนูไม่แปลก
แปลก
เป็นพี่ที่แปลกแทนในในในประเทศไทยอ่ะพอเข้าใจได้ต่างประเทศล่ะ
ไม่ก็มีเพื่อนเพื่อนอ่ะเพื่อนแบบไปเรียนบ้างไปทำวิจัยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับย้ายไปทำงานบ้างต่างประเทศอะไรเงี้ย
ในในเอเชียของเราเนี่ยที่ลูกไปถูกป่ะ
คือจริงๆมีทั่วโลกเลยผมมันเออ
เขาเรียกเรียกเขาต่องเวอร์ไวครับต่องเวอร์ไว
นี่เรารู้จักตัวตนของน้องๆเพิ่มมากขึ้นแล้วทีนี้เราจะเพิ่มเลเวลโดยการเล่นเกมชื่อเกมมีชื่อว่าอ่ะลองอ่านสิ
เออ ใช่
I dare
I
I dare you
you
เก่งมาก
dare you
I dare you
แปลว่า อ่ะ
ผมให้คุณ I dare you
เก่งมาก ประทับใจ
เหนื่อยอ่ะ
หมายถึงฉันท้าเธอ ขออุปกรณ์อะไรครับ
เอาอุปกรณ์มา
กติกาเกม I Dare You ทุกคนจะต้องเขียนคำท้า สิ่งที่อยากให้เพื่อนทำลงในกระดาษ หลังจากนั้นจะทำการสุ่มหยิบขึ้นมา หากได้คำท้าใดจะต้องทำตามคำท้านั้นทันที และผู้ที่เป็นเจ้าของกระดาษแผ่นนั้น จะเป็นผู้รอดจากการท้าเพียงคนเดียว
อยากให้พิธีกรเล่นด้วยไหม
อยาก
ยากครับ
ส่งตัวแทน
<laughs>
เป็นพี่ตั้มนะลูกอ่ะพี่ตั้มปเบอร์
Round one.
โอน้อยออกที่เหลือโอน้อยโอน้อยออก
อ่
ใส่
อ้าว
า
อ้าว
อ่า
อ้าว
เลย
ไป
กูเหรอ เฮ้ยผมโดนได้ของตัวเองอ่ะ
อ้าว
อ่า
ปั่นจิ้งหรีดสิบทีแล้วยิ้มให้กล้อง
เข้าใจเขียนนะ
พี่ตั้ม น้องอาจจะไม่รู้พี่ตั้มทำก่อนเลยลูก ปั่นจิ้งหรีดสิบทีดนตรีมาด้วยสิบทีนะ แอนสิบ และยืน
กล้องอยู่ด้วย
กล้องอยู่นี่
กล้องอยู่ด้วยครับ
เป็นไง
สุดยอด สุดยอด
ใช้ได้เลยพี่
อีกสามคนมาทำพร้อมกันเลยลูกมาเออเออดูความแข็งแรงหน่อยดูความแข็งแรงหน่อยสอง สาม สี่ ห้า
ทำไมเมื่อกี้มันมีแอนอะไรเยอะเต็มไปหมด
ฮะ
เมื่อกี้มีแอนมีอะไรเยอะ
อะไรนะ
เมื่อกี้มันมีแอนอะไร
เฮ้ยเหมือนมีคนร้องอ่ะ
อุ้ยนับให้น้องดิสี่
หกสี่เหรอสี่
ห้า
เจ็ดหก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 
เฮ้ย
ยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้องด้วย
กาดกาดโทษครับพี่เพื่อนผมมาครับพี่กาดพี่โทษครับพี่
ยิ้มให้กล้อง ยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้อง
ขอโทษนะ
พี่พี่พี่
ยิ้มให้กล้อง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่โอ้โหเขา
ให้เพื่อน วันหลังไม่ต้องกินหรอกเหล้าอ่ะ เราเราล้อมนี่อ่ะ
เอาอะไรเอาอะไรไหม
เราล้อมวงปั่นจิ้งหรีดอ่ะ
ใจเย็นๆ
ขีดย่อยกันหน่อย
ทำดิยิ้มยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้อง
ยิ้มให้กล้องก่อนยิ้มให้กล้องก่อน
เล่เก่งมากเก่งมาก
Round two.
โอ้ยเดี๋ยวเขย่าก่อน
โอ้น้อยออก
ไป
ออก
อ่ะมาเลือกลูก
โอเค เป็นไรวะ
โอเคเปิดเลย
ของ
อะไรอ่ะ ของใครอ่ะม้วนหน้าสามรอบเอาแล้ว เธอตอนเขียนน่ะ เนาะ
ไม่ยาก
เดี๋ยวใครเขียนใครเขียน
ไอ้บาส
ไม่ยากเลยอย่าไปกลัวมาม้วนหน้าสามรอบ
ทำยังไงม้วนหน้าสามรอบ
ไม่ใช่ เฮ้ยนายนะม้วนแล้วล่ะ
เขาหมายถึงตีลังกาม้วนหน้าเขาไม่ได้หมายถึงเอาหน้ามาม้วน
ถามเขาหรือยังคุณตีโจทย์ไม่แตกหรือเปล่า
กูเหรอตีโจทย์ไม่แตกมึงอะค่ะ ถ้ากูเป็นครูกูให้ ม้วนหน้าสามรอบปฏิบัติพร้อมแล้วก้มก้มต่ำๆนะลูกก้มต่ำๆเออหนึ่งสองไปอีกรอบนึง โอเคน้องกูยังอยู่ดีนะ สามรอบมาคนต่อไป
สู้สู้สู้
หัวไปเลยพี่
เออเท่าที่ได้เออเออ
หัวไปเลย
เอาไปไปอีกอีกหนึ่งรอบ
หัวไปเลย
อันนี้มูลข้างวะ
ครูครับเขาม้วนข้าง
หัวไปเลย
เขาม้วนข้างครับครู
เอาใหม่เลย
อะไรนะ
ครูเขาม้วนข้างครับ
ครูไม่ได้มองครูไม่ได้มอง
พี่ เราทีมเดียวกันไม่ใช่หรอ
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงเออไปโอเคจบ
ไม่เอา
ครูให้ผ่านครูให้ผ่าน
โอเคโอเค
เก็บคอ เก็บคอไปไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มึงไม่มึงอย่ามึงอย่าไปบอกใครนะมึงเล่นคินพอสอะ
ทำร้ายตัวเอง
รอบเดียวว่าครูครับรอบเดียว
รู้สึกรู้สึกไหล
รู้สึกรู้สึกไหลกระเทือน
ว่า
ผมรู้สึกไหลมันโยกอ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวต้องเรียกรถโรงพยาบาล
เฮ้ยไหลยกจริงป่ะ
ยิ่งโยกอยู่
โอเค
แม่วันนี้สนุกสนานมากเลยนะทุกคน
เอ้ยเออ ไหลโยกไหลโยก
โอเคครูให้ผ่านลูกมา
พี่พี่
เอาเก้าอี้ไปเก็บเอาเดี๋ยวบาดเจ็บเดี๋ยวบาดเจ็บ
ไม่ พี่ซันนี่ครับพี่ซันนี่พี่ซันนี่ครับเมื่อกี้จ๊อบทำไปทีเดียวอีกสองทีให้พี่ตั้มได้ไหม
ได้
อ่า
ได้เป็นห้าทีลูก
ขอบคุณมากพี่
ห้าที
มันมายังไงวะกดอะไรอย่างเงี้ย
ตัวแทน
เป็นทีมไง
ไอ้ไอ้ ไอ้พอมันดูสู้ชีวิตจังเลยว่ะ
กลับเออกลับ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 ไปทางนู้น
สองที
อีกทีหนึ่ง ทีเดียวทีเดียว อีกทีเดียวเองทีเดียวลูกกั้นใจกั้นใจอดทนคนเราทำงานนะลูกเออ เก่ง เราเก่งนะเอาจริงพี่ชื่นชมเลยอ่ะ
ดูหน้าเขาด้วย
มาไปเอาเก้าอี้ไปเอาเก้าอี้มาทำพิธีกรต่อลูกไป
เออค่อยๆทยอยกันมานะคินพอสอะ
สุดท้ายนี้ให้น้องฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าเห็นว่าจะมีใครนะจะไปเล่นแบบซีรีส์รับเชิญใช่ไหมคะ
ครับ
อ่
เป็นต่อ
ใช่ครับ
า
ใช่ไหมต๋อง
ใช่ไปต่องไปกับเนี่ยบาร์จ็อบด้วยกับบาร์จ็อบ
สามคนครับ
อ๋อต๋องบาสจ๊อบส่วนน้องเล็กของเราจะมีเพลงนะ
น้องไม่ได้ไป
เย
เออ
้
จริงๆน้องมีเพลงของน้อง
เรามีเพลงของเราเองชื่อเพลงว่า
เพลงนี้ชื่อว่าเธอครับ
ซิงเกิลแรกที่น้องปล่อยไปอ่ะคือเพลงนี้ชื่อว่าเธออ่
ครับ
อ๋อ
า
เดี๋ยวผมจะมีเพลงอีกเพลงหนึ่ง
ว้าว
ก็จะปล่อยปีหน้าครับประมาณต้นปีไม่ไม่บอกยังไม่
บอกชื่อเพลงได้ยัง
คือไม่พูดอะไรเลยดีกว่า
แนวเพลงก็ไม่ได้
เออแนวเพลงได้ไหมมีแบบเต้นหรือว่าเป็นอะไรอย่างงี้ไหมหรือเป็นเพลงช้าเลย
เป็นเพลงช้า
เป็นเพลงช้าฟังเพราะๆปีหน้าเนี่ยจะได้ดูผลงานน้องกันแบบเต็มที่เลยทั้งซีรีส์เนาะสามคนมีซีรีส์อีกคนนึงเป็นเพลง
ครับผมฝากติดตามผลงานน้องๆด้วยแต่งเองเหรอ
แต่งเองครับ
อ๋อมันเป็นเพลงเศร้าหรือมันเป็นเพลงแบบ
แต่งเองทำไมบอกไม่ได้อะลูก
ไม่ผมผมต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อนยังไม่ยังอุบไว้ก่อน
อ๋ออุบไว้ก่อน
ตอนแต่งนั้นนึกถึงอะไรเพลงนี้ตอนแต่งเราคิดถึงอะไร
คิดถึง <laughs> มันบอกไม่ได้
ไม่พี่ไม่พี่ไม่อยากถึงตัวเพลงเลยเราไม่ไม่พูดถึงตัวเพลงนะเราหมายว่าตอนแต่งเนี่ยเราเราคิดถึงเรื่องอะไรตอนนั้นน่ะจังหวะที่เราแต่ง
ผมคิดถึงอะไรที่มันขัดแย้ง แบบชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับเอาเป็นว่าอาเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยพูดต่อ
เอาไว้ครั้งหน้ามาเลยมาร้องในรายการเรารายการแรกเลย
รู้ใช่ไหมรายการพี่เป็นรายการเพลงนะต้องมาโปรโมทนะ
ได้
โอเค
โอเคสัญญาแล้วนะ ห้ามไปรายการอื่นก่อนนะ
โอเค
รู้เป้า ห้ามไปอื่นก่อนนะ
แต่แต่ถ้าน้องมารอบหน้าพี่ตั้มต้องม้วนหน้าอีกนะ
แต่พี่ว่าเดลี่โชว์ก็เหมาะนะกับพี่ ก็เหมาะเหมือนกัน
นี่คือผลงานน้องๆนะเพราะฉะนั้นติดตามกันได้แต่ว่าที่สำคัญคือคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ครับ
คอนเสิร์ตจะมีปีหน้าเหมือนกันถูกไหม
อ่าจริงๆแล้วสิ้นปีนี้ก่อน
เขา
ดาวเรามีงานอ่า Be on Cloud New Year Countdown Party ครับผมที่บอกว่าขายบัตรไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ใช่มีแค่พวกเรา มีแขกรับเชิญอีกเยอะแยะมี Tattoo Colour Richman Toy อะไรอย่างเงี้ยครับผมมีดีเจมีอาหารเครื่องดื่มแบบ จัดเต็มแน่นอน
เพราะฉะนั้นไปสนุกกันได้ที่ไหนครับลูกบอกได้เลย
ยูเนียนฮอลล์ครับ
ยูเนียนฮอลล์ครับที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องๆนักแสดงจาก KinnPorsche มากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาหมดแล้วค่ะลาไปพร้อมน้องๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันอัน
นี้ที่ไหนเนี่ยครับ
อันนี้อยู่ที่ทะเลสาบยามานากะครับ
ฮิมานากะ
ยามานากะ
อ๋อยามานากะ
ใช่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่จะไปนะเขาบอกอยู่ฮะยามานากะ
ยามานากะ ยามานากะ
ยายามานากะ กะที่นี่ที่ไหนกะ
โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไกลมากไกลมาก
เขาเรียกอะไรอะพี่
อยู่ตรงคาบสมุทรอิสึครับอยู่ข้างล่างเลย
คาบสมุทรอะไรนะ
อิสึ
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 อย่าอ่านมันผิด
โอเค
You're the one, you are my lady, so we can get it high. You're my butterfly.
ไม่แต่อย่างไอเพลงล่าสุดอะ Butterfly อะ
เออ
ผีเสื้อเขาคนก็รู้อยู่แล้วเวลาแบบมีความรักจะเหมือนหมีมีผีเสื้อบนวนอยู่ในท้องบินอยู่ในท้องอย่างนี้
เออเราเคยรู้สึกแบบว่ามีแบบ ผีเสื้อบินในท้องอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเป็นพิษปวดอะไร
นี่นี่เป็นไงเป็นไงเก่งแล้วตอนนี้รู้แล้วว่าต้องพาออกไปทางแล้ว
อันนี้เขาเตรียมตัวมาดี
ดูละคร